สวัสดีครับจากเพจสวนลุงมานพสุพรรณบุรีนะครับ มีลูกเพจถามเข้ามาว่าที่สวนผมใช้วิธีจัดการเรื่องผิวของมะม่วงทำไมผิวมะม่วงสวยนะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับหนึ่งเราต้องรู้ปัญหาของมะม่วงก่อนนะครับ ว่าที่ผิวลายเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ก็มีด้วยกันหลายสาเหตุนะครับ ที่เกิดจากผิวลายนะครับ เพลี้ยไฟ นะครับ เป็นโรคพืชนะครับ แล้วก็ ราน้ำค้างนะครับ แล้วก็พวกเพลี้ยแป้งมดนะครับ แล้วก็ ฝนที่ตกนะครับ ฝนที่ตกลงมาเนี่ยครับฝนเขาจะมีกรดที่เค็มนะครับ เค็มกว่าน้ำปกติ เค็มกว่าน้ำนะครับ มีกรดที่เค็มนะครับ ก็จะทำให้ผิวลายตอนช่วงระยะช่อเนี่ยครับ นี่ครับ นี่นะครับ เขาจะ เนี่ยเรามีเชื้อราคุมไว้นะครับถ้าฝนตกหนักๆก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการไล่น้ำเหมือนหมายถึงว่าน้ำฝนที่ค้างในช่อ บางทีฝนตกหนักที่สวนผมก็เช้านี้ผมก็จะรดน้ำเลยครับ เพื่อล้างช่อนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลา แต่ถ้าใครมีเวลามากก็จะมียาเชื้อราบางตัวที่ไล่ฝนได้เลยครับ ไล่ฝนในช่อนะฉีดไล่ได้เลยนะครับ ไล่ที่น้ำค้างอยู่นะครับ ผมไม่ได้ใช้ยาขัดผิว เหมือนสวนอื่นนะครับ เพราะว่าผมรู้สาเหตุว่า ความลายของมะม่วงเกิดจากอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช้ต้นทุนที่สูงมากนะครับ เพราะว่ายาขัดผิวอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้นะครับ บอกไว้ไม่ได้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเรารักษาดี เชื้อราไม่มี มด ฝนอะไรแบบนี้นะครับ ผมรับประกันเลยออกมาผิวดีแน่นอน ดูหน้าเพจผมได้นะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็ไปเปิดรับชมกันได้ผิวดีจริงครับ มันเกี่ยวกับการเรารักษานะครับ ถ้าเขาลายแล้วอ่ะ อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ายาขัดผิวจะดีหรือไม่ดีครับ ก็ลองเลือกใช้เลือกหากันดูนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมรักษาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ รักษาตั้งแต่เริ่มต้นเลย นะครับแม่ ฝนเนี่ยจะทำให้ ผิวลายได้ง่ายนะครับตั้งแต่ระยะช่อนะครับ เพลี้ยไฟนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่ง หลาย ๆ ปัจจัยรวมกันนะครับ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ลองฉีดเชื้อราไม่ต้องต้นทุนที่สูงมากนะครับยาขัดผิวก็ผมก็มันก็มีราคาทุกตัวนะครับ ยาทุกตัวนะครับ ก็ถ้าแต่ผม ไม่สามารถแนะนำใครได้ก็คือส่วนผมจริง ๆ ไม่ใช้เลยนะครับพวกยาขัดผิวอะไรเงี้ยต้นทุนเราสูงขึ้น แต่ถ้าเรารักษาดีๆก็ไม่ลายเหมือนกันครับนะครับ เรารู้เหตุผลของการมะม่วงลายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรารู้เหตุผลว่าเกิดจากอะไรบ้างเราก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุดนะครับ ไม่ต้องไปใช้ขัดนะครับ เพราะเขาไม่ได้ลายมาตั้งแต่กำเนิดนะครับมะม่วงเนี่ยมันไม่ได้ดำออกมานะครับ เขามาแบบสวยเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนห่อก้อนห่อก็จะมีพายุหรือว่าลมมันก็จะฟาดต้นได้นะครับ ก็เกิดทำให้ลายได้นะครับ อันนั้นก็ เราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับ เรื่อง ลมฟ้าอากาศอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องที่เกิดจากโรคพืชเราสามารถแก้ปัญหาได้นะครับ ครับ โอเคครับ แล้วก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ